สวัสดีครับหมอไอซ์ Amara Clinic นะครับวันนี้มารีวิวเคสเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้เป็นเคสรีวิวที่อยากโชว์มากนะฮะเป็นเคสถนัดของหมอเลยนะฮะเป็นเคสสายฝอนะหมอเล่าเคสนี้ให้ฟังก่อนเคสนี้เป็นเคสหญิงไทยนะฮะอายุ 37 ปีหุ่นนางแบบเลยนะฮะสูง 173 น้ำหนัก 62 นะฮะแล้วก็คนไข้อายุ 37 แล้วแล้วก็มีปัญหาในเรื่องคือต้องจริงๆต้องบอกคนเนี้ยพอเขาสูงยาวเขาดีเนี่ย พอคนไข้เขามีไขมันอะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้คนไข้อ่ะเห็นได้ชัดค่อนข้างชัดมากนะฮะคือเคสเนี้ยเขามาปรึกษาว่าก่อนหน้านี้เขาเคยแบบหุ่นดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าพออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่าไขมันก็สะสมแล้วออกกำลังกายก็ไม่ลดกลายเป็นว่ายิ่งออกกำลังกายยิ่งแบบมีปัญหาด้วยซ้ำคือกล้ามเนื้อโตขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ไขมันที่ต้องการให้กำจัดออกไปเนี่ยก็ไม่หายไปนะฮะก็เลยมาปรึกษาในเรื่องของการดูดไขมันแล้วเคสเนี้ยมีปัญหาอีกอันหนึ่งคือ ทรวดทรงก่อนหน้านี้ที่เคยเป็นทรงนาฬิกาทรายฮะคนไข้ พอมีไขมันพอกทั้งหมดเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่มีเลยนะฮะแล้วก็พอมาเห็นเคสรีวิวของหมอก็คนไข้ก็อยากมาเติมก้นนะฮะ ซึ่งเคสนี้พอหมอประเมินแล้วจริงๆเป็นเคสที่เหมาะสมสำหรับการเติมก้นจริงๆนะฮะสามารถทำเป็นหุ่นสายฝอได้คือต้องบอกก่อนว่าเคสนี้ request สายฝอนะคือไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบหุ่นทรงแบบลักษณะประมาณนี้นะฮะคือเพราะงั้นเราต้องมาคุยกันก่อนว่าโอเคคนไข้ชอบลักษณะแบบไหนชอบแบบตัวเล็กไปเลย ก้นเล็กเอวเล็กขาเล็กอันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะแต่ว่าเนี้ยสไตล์นี้คนไข้ชัดเจนมากว่าขอหมอเลยว่าขอเป็นแบบสายฝอนิยามของสายฝอคืออะไรก็คือต้องการเอวให้คอดแบบเล็กๆเลยเหมือนแบบใส่คอเซ็ตเลยนะฮะแล้วก็ก้นให้สะโพกตรงก้นอ่ะผายให้มากที่สุดนะฮะแล้วก็ตรงขาก็ลีนๆเล็กๆให้มากที่สุดนะฮะเป็นทรงตะเกียบเลยนะฮะซึ่งเคสเนี้ย ต้องบอกกันบางเคสอ่ะเราทำให้เป็นหุ่นลักษณะแบบนี้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมไขมันที่ก้นด้วยซ้ำนะฮะคือเราดูดเอวดูดขาเนี่ยก็ออกมากลายเป็นหุ่นทรงนาฬิกาทรายได้แล้วนะฮะซึ่งต้องบอกว่าการที่เราจะเป็นหุ่นทรงนาฬิกาทรายเนี่ยมันต่อเนื่องกันด้วย3อวัยวะหลักๆเลยนะฮะหนึ่งคือต้องประกอบด้วยเอวที่ดีนะเอวที่สวยนะฮะเอวที่คอดประกอบด้วยก้นและประกอบด้วยขาโดยเฉพาะบริเวณขาด้านนอกหรือตรงบริเวณสะโพกด้วยนะครับสามส่วนนี้ถ้าเราทำออกมาได้ดีก็จะทำให้หุ่นออกมาเป็นทรงนาฬิกาทรายอ่ะเห็นนะเรามาดูเคส before นี้ก่อนนะอันนี้มาดู before กัน นี่เห็นไหม หุ่นทรงนี้ถ้าเกิดใครที่ตามไลฟ์หมอเรื่อยๆจะรู้ว่าอ่ะถ้าเป็นหุ่นทรงแบบเนี้ยจะคือหุ่นทรงนะทรงสี่เหลี่ยม เห็นไหมว่าเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมไหมนี่คือขอบสี่เหลี่ยม นี่ ซึ่งพอเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมแบบเนี้ย การรักษาที่แน่นอนคือถ้าเกิดเราต้องการให้กลายเป็นหุ่นทรงนาฬิกาทรายนะฮะก็คือเป็นทรงโค้งตรงนี้คอดนะฮะเรามาป่องตรงนี้คือกลายเป็นว่าคือต้องเข้าใจก่อนจุดที่กว้างที่สุดของผู้หญิงไม่ใช่ควรจะอยู่ตรงขาตรงนี้ จุดที่กว้างที่สุดของผู้หญิงควรจะอยู่ตรงบริเวณตรงแถวนี้ ซึ่งจะทำให้เป็นช่วงที่ทำให้ผู้หญิงดูเซ็กซี่ที่สุดนะครับเพราะงั้นการวางแผนของเคสนี้แน่นอนเราต้องดูดกำจัดตรงนี้ก่อนเห็นก้อนตรงนี้เนาะ ก้อนตรงบริเวณเอวตรงนี้นะครับแล้วก็ กำจัดก้อนตรงขานอกตรงบริเวณนี้นะฮะพอเราตัดตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้หุ่นเป็นเกือบนาฬิกาทรายแล้วแต่ว่าตรงนี้มันยังเป็นทรงตัดตรงๆอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะเติมตรงด้านข้างนี้ให้ออกมาโค้งอีกหน่อยหนึ่งก็จะได้เป็นทรงนาฬิกาทรายนะครับ นี่ให้ดูอย่างเงี้ยว่าโค้งก้นคนไข้ตรงเนี้ยแฟตแบนลงไปเลยอันนี้ถ้ามองจากมุม45องศาที่เห็นชัดเลยว่าค่อนข้างแฟตแบนนะฮะเพราะงั้นเราก็ต้องเติมให้มันโค้งมนออกมาด้วยอันนี้เรียกว่า projection นะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะงั้นแผนการรักษาของเคสนี้เราก็จะดูดด้วย body jet นะฮะเพราะ body jet สามารถเก็บไขมันมาเติมได้ดีนะฮะแล้วก็ไขมันอยู่ได้เปอร์เซ็นต์ในการติดสูงนะฮะ โอเคอ่ะเพราะงั้นเคสนี้หมอดูดเรียบร้อยแล้วตรงเอวตรงขานะฮะเอวดูดเอวดูดขานอกมานะฮะแล้วก็มาเติมที่บริเวณก้นเรียบร้อยโดยใช้วิธี body jet นะฮะโอเคเรามาดูหลังทำทันทีนะ เห็นไหม ก็จะได้เป็นหุ่นทรงนาฬิกาทรายเลย อยากให้ดูตรงนี้นั่งดู curve เห็นไหมครับว่าตอนแรกมาไม่มี curve เนี่ยแต่ว่าตอนนี้ตรงนี้คือส่วนที่หมอดูดออกอันนี้คือโซนบริเวณขาด้านนอกนะฮะอันนี้คือจุดที่หมอ mark ไว้นะฮะอันนี้คือส่วนที่เราดูดออกก็คือมันจะอยู่ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้คือตรงนี้ นึกออกไหมพอเราดูดตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูดตัดตรงช่วงเอวตรงนี้ ตรงที่เวลานึกง่ายๆเวลาคนไข้ผู้หญิงที่ใส่เสื้อฮะเราก็จะมีปิ้นอยู่ตรงด้านข้างตรงเหนือกางเกงยีนก็คือตรงส่วนตรงนี้ ซึ่งพอดูดออกมาก็จะได้ความ curve คือตรงนี้ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่สวยเลย ช่วงเวลายิ่งมอง45องศาจะยิ่งเห็นชัดเลยว่าโอเคมันมีความ curve เกิดขึ้น โอเค นี่นะครับตรงนี้เนาะพอเราดูดตรงนี้ออกมาเห็นไหมพอจริงๆเราดูด2จุดนี้ออกมาปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะได้กลายเป็นหุ่นทรงนาฬิกาทรายในระดับหนึ่งละแต่ว่าตรงช่วงนี้ที่ตอนแรกตัดอย่างนี้เลยตอนแรกจะตัดเป็นเส้นตรงอย่างนี้เหมือนตรงนี้ นะฮะ พอเราเติมเข้ามามันก็จะได้ความโป่งขึ้นมาในส่วนตรงนี้ นะครับก็จะได้กลายเป็นหุ่นทรงนาฬิกาทรายนะครับตรงนี้ เนาะ โอเค นะครับก็เห็นไหมว่าหุ่นอยากให้ดูมุมบนอีกนิดนึงนะโอเค นี่ นะครับ โอเค เรียบร้อยนี่ก็อันนี้ให้ดูนิดนึงอันนี้ไขมันที่หมอเก็บมาได้นะฮะว่าสีจะเป็นสีเหลืองนวลสวยนะฮะแล้วก็เป็นเซลล์ไขมันที่ยังมีชีวิตอยู่สามารถเอามาใช้งานได้เอามาเติมได้อันนี้คือไขมันที่ดูดมาจาก Body-jet นะครับจะไม่เหมือนสีที่ดูดมาจาก Vaser ถ้าเกิดเคสไหนที่หมอไลท์ Vaser จะเห็นว่าสีมันจะดูลักษณะส้มๆนะอันนี้จะสีเป็นลักษณะนวลสวยไม่รู้ว่าจากแสงหรือเปล่า นะฮะโอเค นะครับก็ใครที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะก็คือเป็นลักษณะหุ่นที่เป็นสี่เหลี่ยมมีเอวหนานะฮะแล้วก็มีตรงขาด้านนอกเยอะแล้วก็ต้องการให้เวลาใส่ชุดรัดรูปแล้วต้องการให้เป็นหุ่นทรงนาฬิกาทรายนะไม่อยากให้มันมียุมบุ๋มบุ๋มยุบยุบตรงไหนก็สมัยนี้สามารถรักษาได้นะฮะสามารถดูดไขมันแล้วมาเติมได้ไขมันสามารถเอามาใช้งานได้ นะครับแล้วก็เคสนี้วางยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องความเจ็บคนไข้กลัวว่าจะเจ็บไหมก็ไม่ต้องกังวลได้เลยนะฮะแล้วก็มีคุณหมอวิสัญญีสุดหล่อของเรานะคอยดูแลคนไข้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะงั้นเรื่องความปลอดภัยก็ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับโอเค
นะคะสำหรับเคสนี้เป็นเคสของน้องปุ้ยเองนะคะ เห็นไหมคะว่าน้องปุ้ยจะเอาเคสที่แบบว่าสำหรับรีวิวอยู่แล้วมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ วันนี้เป็นเคสเติมก้นเห็นไหมสวยปะคะสวยมากนะคะ โดยที่คุณหมอไอซ์นะคะ คุณหมอไอซ์เหลาแบบหุ่นได้นาฬิกาทรายมาก ก้นสวยมากบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยนะคะ และนี่ไขมันนะคะโอ้ยอยากได้ยังเลยอาจารย์ <laughs> นะคะนะคะ ใครที่สนใจนะคะ มองไว้อยู่แล้วว่าเอ้ยก้นของฉันต้องมานะคะ เอวนี่ต้องคอดต้องแบบเซ็กทอง sexy line ต้องมาค่ะ ต้องเล็กเป็นตะเกียบนะคะ อันนี้น้องปุ้ยบอกเลยนะคะ ให้มาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ เคสนี้เป็นเคสรีวิวของน้องปุ้ยเอง คุณหมอให้ราคาที่พิเศษพิเศษมากเลยนะคะ เคสนี้นะคะ ดูดไขมันเริ่มต้นที่ 39,900 นะคะ เติมก้นที่ 20,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ที่บอกว่าดูดไขมัน 3 จุดขึ้นไปฟรีดมยาสลบตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ รีบเข้ามานะคะคิวคุณหมอไอใกล้เต็มแล้วนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ยังสนใจนะคะ หรือว่านัดคิวปรึกษาคุณหมอนะคะ รีบเลยนะคะ ตอนนี้คิวดมยาฟรีกำลังจะเต็มแล้วนะคะ ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ เติมก้นตอนนี้กำลังมาเทรนแรงมากเลยสวยนะคะ สายฝอแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ เห็นแล้วดูดีดูก้นอีกรอบนึงอยากได้จังเลยอ่ะนี่ดูดี อยากได้จังเลยค่ะ นะคะ ใครที่อยากให้เอวคอดๆก้นสวยๆสะโพกใหญ่ผายสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมที่ Amara Clinic นะคะ ของเรามีทั้ง2สาขานะคะ มีสาขาราชโยธินและก็สาขาราชพฤกษ์นะคะ คุณหมอไอซ์คุณหมอปางรออยู่นะคะสำหรับวันนี้น้องปุ้ยขอบคุณคุณหมอไอซ์มากเลยนะคะ
ค่ะ
ปั้นก้นเคสของน้องปุ้ยได้สวยมากเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องปุ้ยกับคุณหมอไอซ์ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
เชิญค่ะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ใหญ่เลย